สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะเล่นเกม Among Us นะครับ เกม Among Us เป็นเกมจับฆาตกรที่อยู่ในหมู่พวกเรานะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลย ครับผม ไป กดมั่วเอานะ กดมั่วเอาอันนี้มันสองพันสิบเก้า สองพันสิบเก้าอะไรตอนนี้มันสองพันยี่สิบสองแล้ว ใช่ไหมแม่สองพันยี่สิบสองแล้ว เวิร์บ ใส่ชุดนี้ เดี๋ยวนะ เอาแล้วมีเดี๋ยวนะ เพราะมันหายไปไหนหมดอ่ะ เดี๋ยว อ้าวหายไปไหนหมด ยังไง มันหายไปไหนหมด นี่ผมต้องซื้อใหม่เหรอ หรือไง มันหายไปได้ไง โอ้วิ่งเร็วแท้ๆวิ่งเร็วแท้ๆ ไม่มีจริงๆ หายไปไหน เสียง เสียง นี่ผมเลเวลอะไร ตื่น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  ว้าว ไปตอนนี้ เริ่มเริ่มมาก็เดินเลย ไกลมากเลยนะไม่ใช่ไกลดิ วิ่งเร็วมากเลย ว้าว โอ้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  ว้าว ปรึบ ตึ๊บ ตึ๊บปึ๊บ ไม่รู้ผมจะอ้อมทำไมนะแค่แบบ อืมแบบตึ๊บยืดไปตรงนี้ก็ได้แล้วแล้วทำไมผมต้องอ้อมมาอย่างนี้ด้วย โอ้ไม่เข้าใจ อุ้ย เพชร ตืด มีคนกดปุ่ม หมดเลยไม่เท่าไหร่ เอ้าทำเอ๊ะ ถูกคนเปล่า ผมคนไหน ผมคนไหน เกมมันยังไง เอาเดี๋ยวทำไมมีสีเหลืองซ้ำสองคน ทุกคน เดี๋ยวสสองคนทำไมตรงเนี้ย อย่าอย่าบอกนะว่านี่คือผม เอ้า ทำไมเปลี่ยนมาหมดเลยอ่ะ บั๊กอย่างหนึ่งหรือเปล่า เริ่มมาหมดเลย อย่าบอกนะว่าเกมอื่นก็เป็นอย่างนี้ อ่ะ ปึ๊บ โอเค ไปกันต่อ อ่ะ ปึ๊บ ยี่สิบสอง เงียบเงียบ ป๊อก อ่ะ กดท่อดีกว่า อุ้ย เสียงอะไร ไม่น่าจะใช่ผมมั้ง ตื้อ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  ทำไมผมเป็นอย่างนี้ โหวต โหวตฮู โหวตใคร โหวตฮู ริบอ่ะ มีการบอกอย่างนี้ได้เหรอ อะไรอ่ะ เออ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 เจ็บเจ็บเล็ก โอเค โอเค No one less อะไร สักอย่าง นี่ปุ๊บ วืบ ไปปิดทาง เงียบ ฮะ ทำไง ทำไงอ่ะเนี่ย ยังไงอ่ะ ทำไงอ่ะ ต้อง quest ทั้งหมดก่อนเหรอ ต้อง quest ทุกอย่างให้หมดก่อนเหรอ หรือไง ปั๊บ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  ปั๊บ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  โอเค โอเค
โมเดอร์นา
ฮึบ
จองกันเริ่มมากันแล้วนะ เห็นมีหลายคนเลยแบบประกาศขาย
โอ้โห โอ้โห
เพราะว่ามันฉีดไปแล้วอะจองไว้แล้วไม่รอไงฉีดกันให้หมดก่อน
ตื่นตื่น ตื่น ตื่น เขียวตาย
ขายสิทธิ์ไง
มีคนปกป้องผมนะครับ
คนเองอย่างเขาไปจองไว้แล้วมันไม่มาสักทีอย่างเงี้ย
โอเค
ก็ไปฉีดฉีดทั่วไปไปแล้วไง
ฟอฟอเต้กินของจริงแล้วครับตอนนี้ <laughs> ฟอเต้กินของจริงแล้ว มีสองตัว สองตัวเลย ใคร เคยจับได้คนนี้ สามสองหนึ่งถ้าไม่ใช่ เพราะคนพูดเลยนะ ผิดเพราะคนพูด สีฟ้า report อีกแล้วเหรอ เป็น impostor เหรอ
ตอนบ่ายสองเปลี่ยนแขนเลย
นี่
ที่ที่ว่าร้านแม่อะไรแขนกะว่าแบบแป๊บเดียว
มันเพิ่มแผ่นอันนี้ด้วย
เอ๊ะ
โอ้โห เพิ่มทั้งสองอย่างเลยอะ ไปซื้ออุปกรณ์ดีกว่า ซื้ออุปกรณ์ซื้ออุปกรณ์ซื้อเรือเรือ เรือเรือ ซื้ออะไรดีซื้ออะไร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 ดีเฮ้ยเลือดไปไหน แพงจุง แพงจังอะ ทุกอย่างแพงหมดเลย ไม่มีถูกสักอันเลย สามร้อย โอ้โห อ๋อฮะ ดีจริง ดีจริง ไปไปซื้อกัน ตื้อตื้อ จึง ซื้ออะไรต่อ อือปึ้ง เอานี้เลือกไม้ดีกว่าลายสวยดี ลายสวยดี อันนี้คือเปลี่ยน เอามันเปลี่ยนเหรอ เปลี่ยนได้ไม่ได้ เลเวลหนึ่งเหมือนอ๋อเลเวลสองละ โอเคทุกคนชอบ คลิปนี้กันไหมครับเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้องปุ๊บฟิวเจอร์แล้วก็กระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย